พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์สารพัดประโยชน์แบบนี้ไว้ใช้งานทางนี้เลยครับ และตัวโคมไฟยังมีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกใช้งาน ตัวที่ผมได้มานี้จะเป็นตัวโคมไฟขนาด สามหมื่น วัตต์ต้องบอกว่าสินค้าแพ็คมาให้อย่างดี ในกล่องตัวโคมไฟจะมีรีโมทพร้อมอุปกรณ์การติดตั้งและตัวโคมไฟ ด้านหน้าโคมจะเป็นกระจกนิรภัย ด้านในจะเป็นเม็ดหลอด แอล อี ดี ทั้งหมด ช่วยเพิ่มความสว่างได้มากกว่าเดิมถึง หก เท่า มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมรุ่นใหม่ เพิ่มการเก็บประจุพลังงานได้มากขึ้นกว่าเดิม พร้อมรีโมทคอนโทรลรุ่นใหม่ที่ควบคุม control ได้ระยะไกล รุ่นนี้เป็นรุ่น ไอ พี หกเจ็ด ที่ป้องกันน้ำป้องกันฟ้าผ่าได้ดี มาพร้อมแผงโซลาร์เซลล์โพลีคริสตัลไลน์ที่ช่วยดูดซับพลังงานได้เร็วมากขึ้น และมีสายไฟยาวถึง ห้า เมตร จะติดตั้งบนเสาหรือตามอาคารได้หมด ต้องบอกว่าเหมาะมากสำหรับใครที่ชอบเปิดไฟหน้าบ้านหลังบ้านทิ้งไว้ตอนกลางคืน หรือจะนำไปติดไว้ตามไร่ตามสวนตอนกลางคืน ตัวโคมไฟจะสว่างเองอัตโนมัติยามฟ้ามืด และมีโหมดไฟฉุกเฉินในตัว ชาร์จพลังงาน สี่ถึงหก ชั่วโมงก็เต็มแล้ว ติดตั้งเพียงตัวเดียวไม่ต้องเสียค่าไฟตลอดทั้งปี ที่ชอบคือมีรับประกันให้ด้วย ตรงปกมากครับ ใครสนใจผมปักพิกัดไว้ให้แล้ว จิ้มดูได้ที่ตะกร้าเหลืองเลยนะ